เกมรุกของทางบีจีเลยนะครับ ยิงยัดเลยครับตรงนี้
โอ้โห
ไปเลยครับผู้ 2-1 โดยเฟรดดี้ อัลวาเรสหลอกยิงซะเลยครับ
โอ้โหยิงดุจริงๆครับลูกนี้ของเฟรดดี้ อัลวาเรสข้างในกรอบเขตโทษเนี่ยพวกยักษ์ๆนี่เข้าไปรอโหม่งมาหมดนะครับแต่กลายว่าอัลวาเรสเนี่ยเลือกที่จะ ยิงยัด แล้วดูครับโอ้โห โสพลวิทย์นี่ก็ อ่านว่าจะออกนะครับว่าจะเปิด
ใช่กลายเป็นยืนตำแหน่งไม่ดีไปเลยครับ
ใช่ครับพออาจจะออกเนี่ยจังหวะสเต็ปเท้ากลายว่ามันชะงักแล้วจะ ถอยหลังมาปัดอีกทีบอลมันแรงบอลมันแรงอะครับ
ไม่ทันแล้ว
ชินภัทร สารัต เปิดยัดเข้ามาเลยเอาครับชนาธิปเกี่ยวเข้ามาเข้าซ้ายยังยิงไม่ได้แล้วลูกนี้ชิปโอ้โห 2-0 go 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 ชนาธิปสงกสินครับโอ้โหเฉียบขาดจริงๆ
ดูครับดึงแล้วปั่นบอลชนเสาครับวิถีมาวันดีด้วยนะครับ ดูครับดึงหนีแล้วปั่นลูกนี้เนี่ย โดนเหลี่ยมเสาในครับ และกลายเป็นนักเตะไทยคนแรกที่เป็นไทยแท้ครับ ยิงประตูให้กับ BG ในซีซั่นนี้ครับคือก่อนหน้านี้อาจจะมีแพทริกกุปตาสันนะครับแต่ว่าเป็นลูกครึ่ง
พิธิวัฒน์ให้ธีรศิลป์ทำชิ่งมีทางวัฒนากรถึงเส้นหลังวัฒนากรเปิดมาก็ยังติดครับ เสาสอง สันติภาพไหลลงมาจักรพันธ์ แต่งมาเปิดเข้าไปหม่งโชกมาขวาครับ บอลถึงเฟรดดี้อัดเลยเอ้าไล่มาครับ1-2ครับโอ้โหลูกนี้เข้าซ้ายพอดีครับ
โอ้โหนี่ก็ยิงได้คมกริบเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ เปิดมา มงชงได้ครับจับ มีบดินทร์ที่จริงๆก็พยายามจะเข้ามาแล้วนะครับ ต้องดูมุมตรงนี้ว่า จับแล้วเข้าโอ้โหเข้าห่างครับเสร็จสิครับแบบนี้ โอ้ยิงยัดเข้าไป แบบนี้นี่หมดสิทธิ์ที่จะเซฟแล้วเหมือนกันครับสมพรยศ โอ้ยิงดีมากๆนะครับเฟรดดี้
ยกมือให้สัญญาณนะครับ สารัต เปิดเหวี่ยงเข้ามาโป่งสกัดแล้วอัดบอลสองมาไปเลยครับโอ้โห
โอ้ โห
เป็น5-2แล้วเข้าซ้ายของทางพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลครับยิงทีมเก่า
ฟรีคิกที่เปิดมาครับหม่งไม่ขาดไม่ต้องจับเลยครับโอ้โหยิง สายบอล ตกพื้นแล้วก็โอ้โหชนเสาด้านในเข้าไป งามจริงๆดูโอ้โหไซส์
โอ้โหแล้วติดใส่ข้ออีก
โอ้โหรอดแล้วมันติดไซส์ครับผู้รักษาประตูมันจะไปรับยังไงล่ะครับคือโดนบังด้วยครับผู้รักษาประตู แล้วมันรอดมากลายว่าติดสายก้อยหนีมือไปอีกทีครับโอ้
จักรพันธ์เติมหาจังหวะเล็งเปิดให้ธีรศิลป์จับบอลเกี่ยวหนีเข้าขวาแล้วอัดตรงนี้เอ้า 3-2 ครับโอ้โหธีรศิลป์
โอ้โห
แดงดาครับ
ต้องบอกว่าพลิกนรกจริงๆครับ จับแล้วยิง ยิงแบบนี้ละใครจะไปรับแล้วครับพี่มุ้ยโอ้โห เด็ดขาดมากๆนะครับ เนี่ยครับจับแล้วยิง โถชนเสาใน หนีมือสมพรยศแล้วก็ เนี่ยครับเข้าไปแบบว่า โอ้โหสวยงามจริงๆครับลูกยิงของธีรศิลป์ แดงดาลูกนี้ โอ้โห3-2ครับ